ดูต่อหน้าที่51ครับ ราชาและพระราชา โอโรเกนโตปิ แม้ทรง แลดูอยู่ตั้งอิถิงซึ่งหญิงนั้น สัพพัฏฐาเนสุปิ ในที่ทั้งปวงทั้งหลาย แล้วก็ทิสวาไม่ทรงเห็นแล้ว มีปุณะอยู่อีกหน้าหนึ่งปุณะอีกหรือแลดูแม้แลดูอยู่ซึ่งหญิงนั้นในที่ทั้งปวงทั้งหลายอีกอธิสวา ไม่ ทรงเห็นแล้วไม่มีอะไรนะ ปุจิตถามแล้วเถรังซึ่งพระเถระปุณปิแม้อีกอิติว่าตัวเรื่องไปอิติก็คือปุจิ ว่า พันเตข้าท่านผู้เจริญสายเถียงว่าหญิงนั้น อัตถิอันนี้อัตถินะครับไม่มีสรีใส่ ที่ผมให้มาจะผิดเป็นอัตถิ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เป็นอย่างนี้แหละอิทธิ
ถูกแล้วขออภัยสายเถียงว่าหญิงนั้นคือสาเมียถิอิถิมาแล้วมันต้องโยกมาแต่ว่าเราต้องใส่ กิยา ขึ้นมาตัวหนึ่งคตา ไปแล้ว
ไปเลย
กหังฐานีในที่ไหนอิติดังนี้ เถโรนปเถระอาหะ กราบทูลว่ามหาราชานุกรมหาปพิธอาหังอันว่าอัตมภาพนาปัสสามิ
ย่อมไม่
ย่อมไม่เห็นอิติดังนี้ไม่มีอะไร ราชานปราชา อาหะ ตรัสว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ตุมเห็นว่าพระองค์ทั้งหลายกถะขอจงบอก อิเทียนว่าหญิง นี่ไม่ยานข้าพเจ้า ทิฏฐาเห็นแล้วปิติปเสที่ข้างแห่งหลังตุมหาการของท่านทั้งหลายอิทานิอิวะในการนี้นั่นเทียวอิติดังนี้ อันนี้ก็เป็นประโยคกัมมวาจกเหมือนที่ผ่านมานะครับทิฏฐาเป็นกิริบท กัมมวาจกตัวประธานคืออิทธิ มยาก็เป็นรับตาในทิฏฐาเหมือนเดิมตุมหากังก็เป็นสัมมีสัมมัทธาในปิติขีดเข้าคือศัพท์ส่วนปิติปเสก็เป็นอาทรในทิฏฐา ต่อมาเถโรนปเถระ ใส่มาเอง อาหะ อยู่ตรงนี้ ทูลว่า มาราชาดูกรมหาพิษอามะ
ขอถวายเพลิง
ขอถวายพระเพลิง อ๋อพร ที่บอกขอถวายพระเพลิงจะเผาใครเนี่ย ถ้าเราขอถ้าเกิดเราถวายพระพรไม่ได้ก็อามะก็ เอวังว่าอย่างนั้นฉะนั้นอามะจะแปลอะไรก็ได้ขอให้แปลแล้วกันแต่ว่าตัวนี้ห้ามขาดเลยก็คือ เอวังเอวังนี่สำคัญที่สุดขอถวายพระพรคืออามะเอวังแล้วก็อันว่าอย่างนั้นเอวังตัวนี้ก็ไม่ต้องมีคำว่าศัพท์เพราะว่าใช้เป็นตัวประธานให้มันอยู่ในรูปของปัตตมัยพัฒน์คือเอวังก็เป็นสัจจะวัจกะลิงกถะ มหาชโนปิแม้ว่ามหาชนวัฏติย่อมกล่าวว่า อิเทียนว่าหญิงวิจรติย่อมเที่ยวไปปัจจโตข้างหลังมี ของอัตมภาพ อิติ ดังนี้ ปัจจโตก็เป็นข้างหลังก็เป็นอะไร ย่อมเที่ยวไปข้างหลังก็เป็นตยาวิเศษในวิจรติ เมก็สามีสมถะในปัจฉโต ปนะแต่ว่าอาหารอันว่าอัตมภาพหรืออันว่า ข้าพเจ้าณปัสสามิย่อมไม่เห็นอิติดังนี้ไม่มีอะไรนะ ราชานวราชาสลักขิตวาทรงกำหนดแล้วอิติว่า ถ้าพระวิตพางเป็นกิริยานุภาคประโยคไหน ประโยคนั้นต้องเป็นภาวะวาจกเท่านั้น ภวิตพังฉะนั้นประโยคนี้เราก็ใส่ ตัวนมิตาขึ้นมาเขาจะเอาปฏิรูปเกตุนะ ปฏิรูปเกนะตัวนี้เป็นตัววิกฤติกตาฉะนั้นเราต้องหาตัวนมิตาขึ้นมาเอง ก็หนุน รูเปนะขึ้นมา หรือจะใส่ ตาสาบขึ้นมาอีกตัวนึงก็ได้ เตนะก็ได้เตนะรูเปนะอันรูปนั้น อันนี้ใส่ขึ้นมานะครับรูเปนะเป็นตัวนมิตาในพระวิตพังพระวิตพังกิตบทภาวะวาจกอันรูปนั้นปฏิรูปเกนะเป็นรูปเปรียบ พระวิตพังพึงเป็นอิติดังนี้ ปฏิรูปเกนะเป็นวิกฤติกตาในพระวิตพัง จำไม่ได้ว่าประโยคนี้เป็นประโยคภาวะวาจกอนุปราชาทรงกำหนดแล้วว่าอันรูปนั้นเป็นรูปเปรียบพึงเป็นดังนี้ วัตวาตัดแล้วเถรังกับพระเถระปุณะอีกอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเห็นว่า ท่านทั้งหลายโอตถะจงข้ามลงอิโต ธารโต จากที่นี้ตาว่าก่อนอิติดังนี้เหมือนที่ผ่านมาไม่มีอะไร เทเรคันว่าเถระ นี่ โอเตสวาข้ามลงแล้วทิเต ยืนอยู่แล้วปมุขเขที่นามุกอันนี้ก็เป็นประโยชน์ลักษณะ แล้วก็ ต่อมาก็ เป็นประโยคแทรกแต่ว่า ยังไม่จบประโยคพระราชาตัวประธานอยู่นี่ กิริยาคุณภาคของพระราชาคืออาหะอยู่ด้านล่างนี้ฉะนั้นยังไม่จบประโยค ก็แปลต่อไปได้เลยครั้นเมื่อพระเถระข้ามลงแล้วอยู่แล้วที่นามุกก็ที่สวาเห็นแล้ว ตั้งอิถิงซึ่งหญิงนั้น ที่ตั้ง ผู้ยืนอยู่แล้วหรืออันยืนอยู่แล้วพิธิปเสที่ข้างแห่งหลังตัสสะเถระสะของพระเถระนั้นปุณะอีก เฮ้ยขออภัยนะเกียรติคุณภาพของพระราชาอยู่นี่ อัตสะอยู่นี่ เลยไปขออภัยด้วยตรงนี้ มองผ่านข้ามไปซะเยอะเลย ประธานอยู่นี่เยียกุมภาคอยู่นี่ จากนั้นตรงนี้ยังไม่ต้องประธานมาเหมือนเดิมเห็นแล้วซึ่งหญิงนั้นผู้ยืนอยู่แล้วที่ข้างแห่งหลังของพระเถระนั้นอีกแล้วก็อภิริตวาขึ้นเฉพาะแล้วอุปริตรัง สู่ อะไร สู่พื้นในเบื้องบน นี้แยกเป็นอะไร แปลว่าอะไร ตัวนี้เป็น แยกเป็นอะไรกับอะไรเนี่ยนาทัสสะเนี่ย นาทัสสะแปลว่า ไม่ ได้เห็นแล้วอีกมีอาคมตัวหนึ่งไม่ได้เห็นแล้วอีกมีอะไรสงสัยไหมประโยคนี้ ไม่มีไปต่อออกมาทำไม่ได้นะ โสราชาและพระราชานั้นปุจิตวาถามแล้วเถรังซึ่งพระเถระปุณะอีกวัจเนคำว่าอาหังอันว่าอัตมภาพนะ ปัสสามิยังไม่เห็นอิติเรื่องนี้ เตนะเถเรนะอัมปเถระนั้นพุติ กราบทูลแล้ว คันตวาทรงถึงแล้ว นิถัง ซึ่งความตกลงฉะนั้นถ้ามาคู่กับนิถังคันตวาต้องแปลว่าถึงแล้วนะมันจะแปลว่าไปแล้วสู่ความตกลงถึงแล้วซึ่งความตกลงอิติว่า ปฏิรูปกะเมเวตันติอันนี้แยกให้ได้นะมีตัวอะไรบ้าง ป ฏิ รูปะกังตัวหนึ่งแล้วก็เอตัง แต่เอวะอยู่ด้านหน้า เอวะอยู่ตรงนี้ นี่เอตังก็โยกรูปังเข้ามา เอตังรูปังว่ารูปนั่นปฏิรูปกังเอวะเป็นรูปเปรียบนั่นเที่ยว ส่วนกริยากุมภาก็คือ โหติ ย่อมเป็น อาว่ารูปนั่นเป็นรูปเปรียบนั่นเทียวย่อมเป็นก็เอตังวิสนะของรูปังรูปังเสียงตาในโหติโหติอาให้บทกตุวาจบ เอวสัพอวะธรณกับปฏิรูปกังปฏิรูปกังก็เป็นวิกตาในโหติอิติดังนี้อิติสัพก็เป็นสรุปในนิถัง แล้วก็ถึงแล้วซึ่งความตกลงว่าจบแล้วก็อาหะ ตรัสแล้วเถรังกับพระเถระว่าภันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ประโยคแรก อันนี้จะเป็นประโยคลักษณะ เอวรูเปสังกิเลเสแปลว่าอะไร การเมื่อความเศร้าหมองพร้อม
สอง
มีอย่างนี้เป็นรูปวิจรันเต
ย่อมเที่ยวไปอยู่
เที่ยวไปอยู่เปจิโต
แต่
ข้างหลังเป็นตยาวิสนะในวิจรันเตตุมากัง
ต่อหน้า
ของท่านทั้งหลายอัญโยโกจิ อันว่าใครๆอื่นนาทัสติ
ใคร
จักไม่ถวายภิกขัง สพิสาตุมหากัง แก่ท่านทั้งหลาย ตุมเหมะทั้งหลายปวิสถะ
ขอจง
ขอจงเข้าไปเคหังสู่เรือนไม่หังวังก็ได้สู่วังมะมะของ ข้าพเจ้านิพพทัง
เหนือ
หนึ่งนิดนิพพทังสัมพันธ์ว่าอะไร หนึ่งนิด
หนึ่งนิด
มันเป็นทยพัฒน์
เดียว
แปลไม่ออกสำเนียงทยพัฒน์ กิริยาวิเศษณะในปวิสถะฉะนั้นนิพพานก็เป็นกิริยาวิเศษณะในปวิสถะ อาหังอันว่าข้าพเจ้านั้นเทียวอุปัตติสามิจัก บำรุงจตุหิปัจจยหิด้วยปัจจัยทั้งหลายสี่ดังนี้ แล้วก็นิมันติตวาแปลว่าอะไร
หมดแล้ว
นิมนต์แล้ว ดูไอแผ่นจนหลับ นิมนต์แล้วเถรังซึ่งพระเถระแล้วก็ปักกมิหลีกไปแล้ว ฉะนั้นตัวประธานก็คืออะไรคือโสราชานี้ กิริยาคุณภาคของประโยคนี้มีสองตัวนะครับคืออาหะ และปักกมิเห็นไหมมีอาหะตัวหนึ่งกับปักกมิตัวหนึ่งแปลว่า ราชามีกิริยาคุณภาคสองตัวโสวิสนะของราชา ราชาที่กับไปในอาหะและปักกมิ อาหะและปักกมิก็เป็น ไอบทกัตตุวาจก และตัวที่เป็นอิติตัวนี้ก็คืออาหะด้านบนนะครับไม่ใช่นิมนต์แล้วซึ่งพระเถระว่าไม่ใช่ ตัดแล้วกับพระเถระว่าฉะนั้นอิติศัพท์ตัวนี้ต้องเป็นอาการะในอาหะ ถ้าไม่แปลมาจะมองนึกว่าข้างหลังเป็นตัวปอิติไม่ใช่ตัวปอิติอยู่นี่ ต่อมา ภิกขุว่าภิกษุทั้งหลาย ยังไง อุชายิงสึอุชายิงสุ ไกลหน่อยนะไม่ไกลหรอกแต่มันซ้อนกันอยู่ อาภิกษุทั้งหลายอุชายิงสุแปลว่าอะไร ยก โทษแล้วว่า เราเข้าเรียกใน อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ตุมเหมว่าทั้งหลายปตถะจงดู กิริยังซึ่งกิริยาปาปะลัญโย ของพระราชาผู้ลามก แล้วก็เอตังวิหารโตนิหาระนี่คือเลขใน แต่ว่า เลขในที่ ประโยควุเตเป็นตัวเปิดฉะนั้นก่อนจะแปลก็ใส่วัจนีเข้ามา วัจนี คันเมื่อคำว่า ประธานคืออะไรนิหาระเหมือนหน้าที่ผ่านมาต้องยกอะไรเข้ามา ระวัง อันว่าท่าน
ท่าน
หรืออันว่าพระองค์ นิหาระจงนำ
จงนำมา
ออก
นำออก
เอตังภิกขุงซึ่งภิกษุนั้นวิหารโตจากวิหารอิติดังนี้ ใครกล่าว อัมหิหิภิกษุเขาพูดตัวเองไงอัมหิอันเราทั้งหลายอุเต
แก้กล่าวแล้ว
กล่าวแล้ว แล้วแปลขึ้นมันต้องขึ้นประธานไหมตรงนี้
ไม่
ไม่ขึ้นได้ยังไงเรายังไม่มีประธานเลย นี่ราชาพระราชา อาคันตวา
มา
เสด็จมาแล้วนิมันติตวา
นิมนต์แล้ว
นิมนต์แล้วจตุหิปัจจยหิด้วยปัจจัยทั้งหลายสี่
ทั้งหลายที่
แล้วก็คโต
ไปแล้ว
เสด็จไปแล้วดังนี้ นั้นประโยคนี้ที่จะผิดกันคือตรงนี้เราจะนึกว่าไม่มีตัวประธาน ประธานคือราชาต้องใส่มาตรงนี้ด้วยก็ดูที่ว่าประโยคแรกผ่านไปประโยคสองเป็นประโยคแทรก ประโยคที่สามคโตเป็นยานุภาพยังไม่มีตัวประธานเลยต้องใส่ราชามาก่อน เลยดีนะท่านนนทวัฒน์ ครับผมเดี๋ยววันจันทร์ก็รู้เรื่องวันจันทร์ก็รู้เรื่องใครจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ วันจันทร์ไม่ได้วันพุธต้องทำไวยากรณ์ให้ได้
เดี๋ยวมีอยู่ มีอยู่ต่อด้วยเหรอ
นะ
มีอยู่ต่อด้วยเหรอ
นี่ ใครคะแนนยังไม่ถึงครึ่งของครึ่งนะอยู่ต่อแน่นอน ใครยังไม่ถึง30นี่น่าเป็นห่วง ต่อมา ปลายภาคมีแค่35คะแนน ใครได้15คะแนนแล้วปลายภาคได้เต็ม35ก็ ไปต่อได้ ต่อมานี่ใครประธาน ภิกขุ ภิกขุและภิกษุทั้งหลายอาหังสุ กล่าวแล้วเถรังกับเถระ ตังปิแม้นั้น อิติว่า
ราชา
นี่ ว่าไง ทุศีละเป็นรัมนะก่อน ทุศีละดูก่อนผู้ทุศีล หรือใครจะแบบผู้มีศีลสมสลายนะเอาทับศัพท์นะดูก่อนผู้ทุศีล อัมโพ ผู้เจริญถ้ากับว่าอัมโพตัวนี้เป็นวิสนะของทุศีละทุศีละเป็นรัมนะ ดูก่อนผู้ทุศีลผู้เจริญ อิธานิในการนี้ราชาและราชาโกนโด
ราชาราชา เป็นโดเป็นคนชั่ว
เป็นคนชั่ว ชาโตเกิดแล้วชาโตเป็นกุมภากิตบทกตุวาจกโกนโดเป็นวิกติกตา
เกิดแล้ว
โสปิเทโรอรวเถระแม้นั้นอสัก โกโต
ไม่อาจอยู่
ไม่อาจอยู่วัตถุเพื่อนกล่าวกินจิ
เพื่อการกล่าว อะไรอะไร
กินจิโยกวัจนังมาก็ได้หรือแปลมันเองเลยก็ได้ถ้าโยกวัจนังมาไม่อาจอยู่เพื่อนกล่าววัจนังซึ่งคำกินจิอะไรภิกขุ ภิกขุ ภิกขุเป็นได้กี่วิภัตติ
เป็นได้สองวิภัตติ
ใช่ถ้าเอาไม่รวมรัปนะภิกขุเป็นได้ นี่มันก็เป็นแค่สองวิภัตติอ่ะภิกขุไม่ได้สองวิภัตติก็คือปฐมาทุติยา
ใช่
ก็ ตอนนี้แปลว่าอะไรเป็นทุติยภัตติแปลว่ากะ อรวเถระแม้นั้นไม่อาจอยู่เพื่อนกล่าวซึ่งคำอะไรกะภิกษุทั้งหลายอุเพในการก่อน
หลาย ในการก่อน
แล้วก็อาหารกล่าวแล้วว่า ตุมเหว่าทั้งหลายทุศีลา
เป็นผู้
เป็นผู้ทุศีลของภาคคือ
รู้สิ่ง
โหอะไร
โอ้โหรีผม ผมติด
โหนติเพราะเป็นผู้พจน์
หมดค่ะ
โหถะสิโหถะ
โอทา
ย่อมเป็นเนี่ยเพราะเป็นห่วงเรื่องนี้แล้วตอนนี้รู้สึกว่า จะโยกตัว ธาตุมันเป็นไม่ตรงกับบุรุษของตัวประธานเนี่ย มันยากนักเหรือที่ว่าโยกให้ตรงกับตัวประธานเนี่ยมันคิดไม่ได้ใช่ไหมหรือไง นะมันลำบากลำบนมากเลยใช่ไหม
จบ
เล่นเกม ROV ยังต้องถอยต้องตีป้อมอะไรเพราะมันยังยากกว่าแล้วมั้งเนี่ย
ใครใครใคร
นะ
ใคร
มันต้องตีป้อมดึงเข้าแล้วก็ต้องรวมกันไปมาเติมชาร์จเชิญนะมันว่ามันยากกว่า
เขา
มาลีฮะ
ช้าเนี่ยเขาไปเล่นกันแล้วเขาล้มแล้ว
ลบแล้วเหรอลบแล้วแต่ ID ยังอยู่อะ
เออ
ลบ ID ทิ้งด้วยดิ
แล้วทำไม
หรือ ID ให้เพื่อน มีโทรศัพท์มันก็โหลดได้ใหม่แหละ
ก็ล้ม
และโหถะย่อมเป็นแล้วก็ตัวเมียมาทั้งหลายโกนดาเป็นคนชั่วแล้วก็ใส่โหถะมาอีกครั้งหนึ่งโหถะย่อมเป็นตัวเมียมาทั้งหลายอิทถิงเขตวาวิจรถะ ย่อมพาซึ่งหญิงเที่ยวใบหรือถ้าเราไม่อยากแปลนี้พาแล้วซึ่งหญิงทั้งหลายย่อมเที่ยวใบก็ได้อิติดังนี้แล้วก็อิทานิในการนี้อิทานิยังไม่ได้แปล เดี๋ยวนี้มี อะไรสงสัยไหม
แต่ก่อนได้ไหมพี่ชาย
อิทานิแปลก่อนก็ได้ในการนี้กล่าวแล้วว่าก็ได้แต่อิทานิก็เป็นการรัตมีในอาหาร กิจิถ้าโยกวัจนังมาก็เป็น
วิทยา
เรียกวัจนังก็เป็น ไม่เพื่อนกล่าวซึ่งคำวัจนังก็พุทธกรรมะในวัตตุง ปุเพก็เป็นการรัตมีในวัตตุงภิกขุก็เป็นกะอากะทิตกรรมะในวัตตุงวัตตุงก็เป็นตุมัตถสัมมัทานานาสักกุนโตอสักกุนโตก็เป็นอภันตรกิยาของ เถโร ส่วนข้างในตุมเหเป็นตัวประธานโหถะกรมภาคทุศีลาเป็นวิกฤตตาเหมือนการตุมเหเป็นประธานโหถะกรมภาคโกนดาเป็นวิกฤตตา ไม่มีอะไรนะครับเหตวาจะเป็นสมานะหรือปุพพกาลกิยาก็ได้ ต่อมาเตภิกขุและภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นคัตวา
ไปแล้ว
ไปแล้วอโรเจสงกราบทูลแล้ว
กล่าวที่แก้แล้ว
สัตถุ
กล่าวพระศาสดา
แก่พระศาสดา เปิดถึงตรงนี้อิติว่า พระเตข้าแต่พระพุทธเจริญโกณฑทาโนอ่านว่า
อันว่า
โกณฑทานนี่อัมเหหิวุโต พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลายกล่าวแล้ว
กล่าวแล้ว ตามปัจจัยตอนนี้เป็นวิสนะตัวประธาน วัตวากล่าวแล้ว อันนี้โยกวัจนานิมาด้วยพระมีอาทิศัพท์
วจนานี้
กล่าวแล้วซึ่งคำทั้งหลาย
มีอย่างนี้เป็นต้น
มีว่าเอามีว่าก่อนพอจบอิติก็ดังนี้เป็นต้นมีว่า
มีว่า
ตุมเหปิแม้ว่าท่านทั้งหลายทุศีลา
เป็นผู้ทุศี
เป็นผู้ทุศีลอะไรย่อมเป็น
โหถะ
โหถะย่อมเป็นอิติ ดังนี้เป็นต้น
ดังนี้
ในอิติศัพท์ก็จะเป็นสรุปะในอาทีนิวัจนานิถ้าใช้มีคำว่าดังนี้เป็นต้น เกิดอาทิอยู่หลังอิติแล้วมีตัวนามขึ้นมาด้วยต้องเวลาสัมพันธ์อิติศัพท์ต้องเข้าใน เข้าทั้งในอาทิและนาม ที่มันเป็นวิเศษณะด้วยนะอย่างเช่นตัวนี้ อิติศัพท์สุรปะในอาทินิวัจนานิ อาทินิวิเศษณะของวัจนานิวัจนานิกวุตกรรมะในวัตวะกล่าวแล้วซึ่งคำทั้งหลายมีว่าแม้ว่าทั้งหลายเป็นผู้ทุศีลเป็นต้นเป็นผู้ทุศีลย่อมเป็นดังนี้เป็นต้นอโกสติ ได้อยู่ อิติดังนี้ เดี๋ยวนี้มีอะไรสงสัยไหมครับไม่มีไปต่อ
สัตตา
สถานพระสัตดาปโกสาเปตวา
ทรงประกาศ
เฮ้ย
ยังภิกษุ
ยังมิสุ ให้ร้องเรียกแล้วตั้งเถรังซึ่งพระเถระนั้นปุชิ
ถามแล้ว
ตรัสถามแล้วอิติว่า แปลตัวไหนก่อนดี
ภิกขุ
ภิกขุดูก่อนภิกษุ แล้วตัวไหนต่อ มีบาทต้นข้อความกีระได้ยินว่าตมาว่าท่านวเทสิ
ย่อมกล่าว
อาเปดิตกาแล้วกัน สหคมเอชตนีรัสอีปดีเจอีแทนโอขึ้นมาทาตะวังกล่าวแล้ว
กล่าวแล้ว
เอวัง
อย่างนี้
อย่างนี้สัจจัง
จริงเหรอ
จริงหรืออิติดังนี้
นี่
สัจจังตรงนี้แปลว่าจริงหรือ ก็เป็นกิริยาวิเศษณะในวัฏเทสินะ เอวังก็เป็นกิริยาวิเศษณะในวัฏเทสิเช่นกัน ดูก่อนภิกษุได้ยินว่าเธอกล่าวแล้วอย่างนี้จริงหรืออิติดังนี้
วิธี
ฮะสัจจังก็ดีเอวังก็ดีได้ กิริยาวิเศษณะในวัฏเทสิ
วิธี
นี่ใครพูด เถระวะเถระอาหะ กล่าวทูลว่าภันเตข้าแต่พระผู้เจริญ
กล่าวแล้วว่า
หากอันว่าข้าพระองค์
อง
วเท
วัเตมิ
มิ
วันทามิ
ได้วเทมิก็ได้เอาเป็นปัจจุบันการก็ได้เพราะเป็นวัฏามิก็ได้นะ
วัฏามิ
วัฏามิหรือวัฏเทมิก็ได้เพราะเหมือนข้างบน หรือวัฏทิงก็ได้วัฏทิงเป็นอดีตการเอามิแล้วกันอะ จะได้
กล่าวแล้ว
ไม่สับสนเอาวัฏามิ
กล่าวแล้ว
ไม่สับสนนะท่านนนทวัฒน์ เอายาหยอดตาดีไหมเนี่ยตาแดงแท้
ใคร
ท่านน่ะ
บอกไม่ได้เอ้าไม่ได้หลับเลยเนี่ย
ไม่ได้ดับทำไมตาแดงเนี่ย
ไอ้ไม่ตาแดง
ตั้งตื่นไม่สนิท ข้าแต่ผมเจริญอาหารว่าข้าบอกว่าทามิย่อมกล่าว
ย่อมกล่าว
เอวังใส่มาด้วยเอวังอย่างนี้สัจจังจริง
นี้ จริงเหรอ
ไม่ต้องหรือสิตอบอ่ะดังนี้นั่นคืออาหารเสกตาในวัฏามิวัฏามิอาหารบัจจตุวาจก สัจจังก็ดีเอวังก็ดีกิยาวิเศษณใน วัฏามิส่วนปันเตก็เป็นรัตนสัมพันธ์ไปก่อนดังนี้ โยมต่อมาสถานพระสัตดาปุชิ
ถามแล้ว
ตถามแล้วอิติว่าตวังว่าเธอ ใส่มาเหมือนเดิมเอวังวัเทสิกล่าวแล้วอย่างนี้จริงกรณา
เพราะเหตุอะไร
เพื่ออะไรอิติดังนี้ ต่อมาก็เถโรนุปเถระอาหะกับทุนว่าเหมือนเดิม เอาเอวังวัฏามิมาอาหารมัคคมงวัฏามิย่ำกล่าวเอวังอย่างนี้ ไม่ยาสถิงกติตะกรณาเพราะ
เพราะ
เหตุแห่งคำ
แห่ งคำ
ใส่วัจนศักดิ์เข้ามาเพราะเหตุแห่งคำ อันภิกษุหลาย
กล่าว
กล่าวแล้วกับด้วยข้าพระองค์ คือโยกมาทั้งแห่งคำโยกมาทั้งอันภิกษุทั้งหลายแต่เวลาสัมพันธ์นะสัมพันธ์เท่าที่เขาวางไว้พอ ไม่ต้องโยกแห่งไม่ต้องโยกอันภิกษุเข้ามาแต่ว่าเอวังกับวัฏามิย่อมเอามาด้วยอันว่าข้าพระองค์ย่อมกล่าวอย่างนี้เพราะเหตุแห่งคำอันภิกษุหลาย กล่าวแล้วกับด้วยข้าพระองค์ดังนี้เวลาสัมพันธ์ก็ อาหารอสิกตาในวัฏามิวัฏามิอาหารบทกตุวาจก เอวังสัพก็เป็นกิริยาวิเศษณใน วัฏามิแล้วก็มายา สัตยาเข้ากับสถิงสถิงสัพ กิริยาสมวายะในกติตะขีดส่วนกติตะกรณาเหตุในวัฏามิดีสัพก็อาการะใน อาหะ ต่อมาใครพูดเนี่ย ต้องดูตัวละครให้ดีๆนะสลับไปสลับมา สถานวสดา ปุจิสถานว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุหลาย ตุมเหปิ แม้อันว่าเธอทั้งหลายกเถทะ ย่อมกล่าวอิมินาภิกขุนาสถิง กับด้วยภิกษุนี้กัสมา ให้อะไรอิติดังนี้ประโยคนี้ได้ไหมกัสมาสมาว่าอะไร
กัสมาเขียวจุชนะ
เพราะเหตุอะไรกัสมาเป็นปัจจมีพัฒ
เหตุ
เหตุใน
กเถ
กเถทะอิมินาตัวเนี้ย
ปุญญกรรม
วิเศษณะของ
นะของวัจ
ภิกขุนาภิกขุนา
นะ พิกุณา
ภิกขุนา
สาตตยา
สาตติยาเข้ากับ
สัตถิ
สัตทิงสัตทิงสัพ
สัพพะสมวยะ
ทำไมเรียกว่าทัพพะเพราะเข้ากับตัวไหน กับสมามันไม่เกี่ยวเลย
เข้าคำนานี่ไง
เข้ากับกเถทะตัวนี้กล่าวกับด้วยวิเศษนี้เพราะอย่างไรกล่าวกับ
เข้ากับกิริยา
สัตทิงสัพกิริยาสมวายะในกเถทะ เข้าใจไหมท่านนนทวัฒน์ ให้ได้ลอกเพื่อนกันดีมากกว่านี้ เห็นไหม ข้างหลังลอกเพื่อนตลอดเลยครับตลอดเนี่ย งานภาคที่โนมันเยอะเหลือเกิน
ยังไม่ได้เข้าเลยเข้าภาค
ต่อมา นี่ใครพูดเนี่ย
หมดแล้ว
ภิกขุวันว่าภิกษุหลาย อาหังสุกล่าวทูลว่าภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเป็นตัวประธานไม่ยัง ไม่ยานว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย ทิสวาเห็นแล้วเห็นใคร อิทถิง ซึ่งหญิง วิจารติงผู้เที่ยวไปอยู่ก่อนจะตัวข้างหลังอิมัสสะภิกขุสะของภิกษุนี้ แล้วก็กเถทะไอ้ไม่ใช่ดิกเถ อะไรดีกเถมะแล้วกันกเถมะย่อมกล่าว อิติดังนี้ คือเราแปลไปในระหว่างไปตามลำดับได้เห็นแล้วค่อยย่อมกล่าวหรือใครอยากจะแปลว่าเพราะก็ได้ถ้าแปลว่าเพราะเราต้องแปลกเถมะก่อน อันว่าข้าพองค์ย่อมข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไม่ยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายกเถมะย่อมกล่าวทิสวาเพราะเห็น อิถิงซึ่งหญิงวิจรันติงผู้เที่ยวไปอยู่ปัจจโตข้างหลังอิมัสสะภิกขุสะของภิกษุนี้อิติดังนี้ฉะนั้นทิสวาจะเป็นเหตุหรือปุพพะในกเถมะ ก็ได้ วิจรันติงตัวนี้ก็เป็นเสนาของอิถิงอิถิงก็มุตตกรรมะในทิสวา ส่วนปัจจโตตัวนี้ก็เป็น ผู้เที่ยวไปอยู่ข้างหลัง ก็เป็นตยาวิเสนะใน วิจรันติง ดูดีๆนะครับฉะนั้นตัวที่สำคัญคือไม่ยังกับกเถมะเท่านั้นขึ้นให้ตรงบุรุษกันด้วยตัวประธานกับเพียภูมิภาค ดังนี้ แล้วก็เลขนอกที่เราใส่เข้ามาเนี่ยก็คือที่ภิกษุหลายหังสุกับทุลว่าเนี่ย ต้องขึ้นมาแปลและขึ้นมาสัมพันธ์ด้วยห้ามหายหายคือหนึ่งประโยค แล้วประโยคต่อมาใครพูด สถานพระสัตดา อาหะ ตรัสว่า กีระได้ยินว่าอิเมภิกขุรับภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ นี่ เอาทิศวาไว้ก่อนเลยทิศวาเห็นแล้วอิถิงซึ่งหญิง วิจรันติงผู้เที่ยวไปอยู่ตยาสติงกับด้วยเธอ วัฏติย่อมกล่าว เห็นไหมเห็นแล้วซึ่งหญิงผู้เที่ยวไปอยู่ ฉะนั้นสัตถิงตัวนี้จะต้องเป็นกิริยาสมวายในวิจรันติง ย่อมเห็นแล้วซึ่งหญิงผู้เที่ยวไปอยู่กับด้วยเธอวัฏติย่อมกล่าว ต่อมาว่าเธออธิสวาวะไม่เห็นแล้วเที่ยวกเถสิกล่าวแล้ว อิเมหิสัตถิงกับด้วยหญิง อิเมหิภิกขุสัตถิงกับด้วยภิกษุทั้งหลายเหล่านี้กัสมา เพื่ออะไร หนึ่งประโยค ประโยคต่อมาก็ตัวประธานอีทางตัวนี้ อีทางยกอะไรดี
อีทางกาลนัง
กรณังก็ได้พลังก็ได้ปาปกัมมังก็ได้กรรมลามกนี้หรือพลังผลนี้ได้หมดนะ อรผลก็ได้ อีทางพลังอรผลนี้ นี่ ชาตัง
เกิดแล้ว
เกิดแล้วนิสยะ เพราะอาศัยทิฏฐิงซึ่ง ทิฏฐิหรือความเห็นก็ได้ปาปิกัง อันลามก ตวะของเธอปุเพ
การเก่า
ในการก่อนอนุ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรือ อิทานิในการนี้ตวาว่าเธอคณะสิ ย่อมถือเอาทิฏฐิงซึ่งทิฏฐิปาปิกังอันลามกปุณะอีกกัสมาเพื่ออะไรอิติดังนี้ หน้านี้ สงสัยตรงไหน ระวังสมันว่าอะไร ระวัง เสกตาในกเถสิกเถสิอ่านบทกตุวาจก วาสัพ อวะธรรมกับอธิสวา อธิสวาบุพการกิยาในกเถสิ อิเมหิวิสินะของ ภิกขุหิภิกขุหิ ท่านนบรุษมาหรือเปล่าภิกขุหิ สัตยาเข้ากับสติงสติงสัพ
กิริยาสม
กิริยาสมวายะในกเถสิกัสมาเหตุในกเถสิแล้วก็มโยตมา อิทาวิสนะของพลังพลัง วิยกตาในชาตังชาตังกิตบทกตุวาจก นานุสัพ บุชนถะปุเพ กาลัสมีใน ชาตังก็ได้เกิดแล้วในการก่อนหรือทิฏฐิในการก่อนได้หมดเอากาลัสมีในชาตังก็ได้แต่ว่า อาศัยทิฏฐิอันลามกของเธอ
สามสมถะ
สามีสมถะในทิฏฐิงปาปิกาวิสนะของทิฏฐิงทิฏฐิงวุตกรรมะในนิสายะนิสายะ
สายะ
เพราะอาศัย เหตุในชาตัง แล้วก็ตวังเสกตาในคันหาสิคันหาสิอาบกตุวาจก อิธานิกาลตมีในคันหาสิกัสมาเหตุในคันหาสิปุณศัพท์กิยาวิสนะในคันหาสิเข้าคันหาสิหมดเลยปาปิกาวิสนะของทิฏฐิงทิฏฐิงวุตกรรมะในคันหาสิอิติศัพท์ ก็ อาการะในอาหะ อาหารไหนเลยที่มันอยู่เลขนอกอ่ะสถาอาหะไง มีอะไรสงสัยอีกไหมเนี่ย